สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck gishki ครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกครับ มีเป็นฉลามนะ มีแม็กซี่ มีพินนี่ แล้วก็เป็นกิมเน็ตครับ มีกระจกเก่าด้วย ก็ถือว่าดีมากๆครับ เพราะว่ามีตัวเริ่มนะ แต่ถ้าเกิดตัวเริ่มโดนขัดเนี่ยอาจจะลำบากได้ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับก็กิมเน็ตครับ เอฟเฟกนะ ตรงนี้เขาไม่มีอะไรขัดนะครับ ก็เล่นไหลๆครับ ไปเรื่อยๆ ก็ run combo ครับ เป็นเอล เอลครับชุบฉลาม ฉลาม search ชาโดนะ แล้วก็วิชั่นทิ้ง search ครับ แล้วก็เป็นชาโด ชาโดเป็นกระจกกระจกใหม่นะ ตรงนี้เราเก็บกระจกเก่าไว้ก่อนนะครับ เพราะกระจกเก่ามันใช้ฟรีไม่เจ็บไม่เจ็บตัวนะ เพราะงั้นเราใช้ ห้าพัน ไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กระจกเก่าไปก่อนเนี่ย แล้วเรา เก็บ damage ครับ เราจะใช้ ห้าพัน ไม่ได้ครับ เพราะงั้นใช้ ห้าพัน ไปก่อน เพราะใบนี้ใช้ฟรี เล่นไปเรื่อยๆครับ เรียกเป็นตัวพิกรรม ทุกครับ แล้วก็เรียกเป็นกิเนติกเหมือนเดิม เอลครับ อ่า บู บู search เจ็ตเจ็ต search สตาร์เตอร์ สตาร์เตอร์ครับ เป็นแครอทนะ ในเกตเวทกับดัก แล้วก็เป็นมาร์เคน่าครับ ไปต่อเลย ออกเป็นเมลฟี่ครับ เมลฟี่ก็ search แมวนะ เพราะเรามีพินนี่บนมือแล้ว ที่ว่าจั่วมาทำไมก็ไม่รู้ แมวขึ้นมา แล้วก็ผ่านอย่างนี้เลยครับ พอเขาตกติกปุ๊บชาเราก็ใช้เอลชุบแครอทเอ้ยใช่ไหมแครอทปะตัวแดง อยู่ไหนเอาอยู่นี่ ถอดผิดตัวด้วยนะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ แต่ว่าเอฟเฟครับสเปรย์แมว แล้วก็เธอฝั่งข้ามครับ เหมือนเดิมครับ บอร์ดนำก็ปาแม็กซี่อัดเข้าไปเลย เพื่อคุมเกมนะ ตอนนี้เขาเซตสามครับ แล้วก็ใช้เป็น Rescue Ace ครับเพิ่งเคยเห็นนะ ตั้งแต่ deck มันมาเพิ่งเคยเห็นเลย เพิ่งเคยเห็นคนเล่นจริงๆเลย ก็แต่ว่าไม่ค่อยถูกหลักนะ จริงๆ พวก deck ที่เล่นหลังครับ ต้องเล่นมอนให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเซตหลังนะ ไม่ควรเซตก่อน ตอนนี้เขาลงเป็นตัว Air Lifter ครับ ตัวที่บอกถ้าเกิดการเป็น normal หรือสเปรย์สามารถ search เวทกับดัก ไม่ใช่สิ search แค่เวท เวท Rescue Ace ครับของแก๊งมันอะขึ้นมือได้ แล้วก็มี Text Speed สองด้วย ถ้าเกิดมอนฝั่งข้าม Activate Effect บนสนามอะสามารถ tribute การ์ดใบนี้ tribute เสร็จปุ๊บ อ่า tribute การ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรือบนสนาม สเปรย์เพื่อนมันหนึ่งตัวครับจากมือได้ ก็คือแบบเป็นสเปรย์นะ เป็น speed สองด้วย เก่งมากๆ ตอนนี้เขาลงปุ๊บเราก็ใช้แมวครับ ถ้าเป็นกระแปงขาวนะ เนี่ยครับ เราใช้เอฟเฟกต์นะ เห็นฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์ tribute มันออกสเปรย์เพื่อนจากมือได้ ตัวนี้มีเอลครับ เอลชุบเลย ชุบเป็นฉลามนะ เพราะตัวนี้ครับอย่างที่บอกเราถอดผิดนะ ไม่ถอดแครอทออก ตัวนี้เขามี Rescue Ace ตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดมีมอน Rescue Ace Normal หรือสเปรย์สามารถสเปรย์การ์ดใบนี้จากมือได้ ก็คือเมื่อกี้มีเพื่อนสเปรย์นะ ก็โดดลงมาครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สองบอกว่า ถ้าเกิดมี monster special ขึ้นที่บอร์ดฝั่งข้ามครับ ก็คือบอร์ดเรานี่แหละ สามารถ special เพื่อนมันหนึ่งตัวจากมือ deck หลุมได้สี่ดาวหรือต่ำกว่านะ ก็เป็นตัวสแปมเพื่อน ไอ้นี่เอาไว้เรียกหัวจ่ายด้วยนะ เพราะหัวจ่ายเก่งมากๆ deck เนี่ยถ้าเกิดไอ้หัวจ่ายตัวหนึ่งดาวไม่ขึ้นอ่ะ ก็จะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เฮ้ยเราเล่นต่อครับเป็นเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เอลชุบครับ แล้วก็ chain สาม special แล้วก็เป็นแมวครับดีด แล้วเขาก็ search เวทนะ เวทใบนี้เป็น Rescue ครับใบนี้บอกว่าอาชี้มอนเพื่อนมันหนึ่งตัวในหลุม หรือว่าถ้าเกิด control หัวจ่ายครับไอไฮแดนตัวหนึ่งดาวอ่ะ สามารถชี้มอนในหลุมฝั่งข้าม special ก็คือ special เพื่อนมัน ก็เหมือนชุบครับ ใช้ปุ๊บชุบเพื่อนมันหนึ่งตัว หรือว่าถ้าเกิดมีหัวจ่ายอยู่จะชุบมอนฝั่งข้ามได้ เป็นเวทเร็วนะ เก่งมากๆ แล้วก็ chain ต่อครับไอ้พวกนี้ ถ้าการเป็น normal หรือ special สามารถ search กับดักแก๊งมันขึ้นมือได้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เมื่อตะกี้ครับมีมอน special ขึ้นฝั่งเราใช่ปะล่ะเขาได้ special พวกเพื่อนมาครับหนึ่งตัวจากมือ deck หลุมสี่ดาวหรือต่ำกว่า deck มันจะค่อนข้างเล่นยากนะครับ เพราะว่ามัน chain เยอะมันมี speed สองเยอะแยะเลย ตัวนี้เราก็ว่าต่อครับเมฟฟี่ครับเมื่อตะกี้เห็นการ์ดดีดขึ้นมือนะ ชี้หนึ่งตัวใบ ตรงนี้เราชี้ตัว search กับดักครับ เพราะถ้าเกิดเกมยืดเยื้อจะลำบากนะ ถ้าเกิดกับดักเข้าครบทุกหน้าจะสู้ยาก ส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยหาทางจัดการมันก็ได้ แล้วก็ chain ต่อครับเป็นพินนี่นะทำเป็นกระแปงขาวครับ แล้วก็ต่อเลยเป็นมาสเคลาน่าครับ ขึ้นเป็นอาวแม็กเผื่อไว้ก่อนนะเผื่อต้องใช้เอาไหมครับ พินนี่ซิงโคเป็นกระแปงขาว แล้วก็ใบครับตัวที่ chain ต่อตัวใหญ่เขาจะ special เพื่อนหนึ่งตัวนี่ครับเอาเป็นหัวจ่ายครับ ตัวเจ้าปัญหานะไอ้บอกว่าถ้าเกิด control Rescue Ace หนึ่งตัวอ่าอ่าตัวอื่น นอกจากตัวมันเองครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้าการ์ดใบนี้เพื่อเป็นเป้าโจมตีได้ก็คือถ้าเกิดมันมีเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยจะตีมันไม่ได้ต้องเคลียร์เพื่อนก่อน แล้วก็เล็งเป้าด้วยเฟกการ์ดไม่ได้ด้วย ก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ก็คือจากการห้ามตีแล้วก็ห้ามเล็งเป้ามันด้วย สามารถใช้เอฟเฟกต์อันล่างได้ turn ละครั้ง สามารถ activate ใช้เวทกับดัก อ๋อ ก็คือพวกเวทกับดักที่ถูกเซตด้วยเอฟเฟกต์ของแก๊งมันนะครับ จะใช้ได้เลย แล้วก็ในช่วง main phase สามารถ search มอนเพื่อนมาหนึ่งตัวครับ จาก deck ขึ้นมือได้ก็น่าจะ search เป็นตัวใหญ่นะ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้เซตด้วยเอฟเฟกต์ของ Rescue Ace ครับ ก็คือจะยังใช้ไม่ได้นะ แต่มันก็ยังมีปัญหาเยอะอยู่ดีไอมอนนี่ ตอนนี้โดน negate นะ แล้วก็ไปต่อครับ นี่ครับที่จะ search เพื่อนครับ แต่ว่าตรงนี้เรามีทั้งกระแปงขาวครับ ทั้ง ไอตัวพิธีกรรมนะ ตรงนี้เราใช้ตัวพิธีกรรม negate ดีกว่า เพราะถ้าเกิดเป็นกระแปงขาวเนี่ย ใช้ปุ๊บ มันจะถูกทำลายลงหลุมครับ แล้วมันจะแก้เขา search เป็น ไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ Rescue ครับ ถ้าเกิดเราทำลายมันทิ้งเนี่ย มันก็ยังชุบต่อได้นะ ถ้าเกิดมันอยู่เนี่ย แค่มันอยู่บนสนามก็เป็นปัญหาแล้วนะ เพราะงั้นเราใช้ พิธีกรรมครับ negate แล้วเตะมันเข้า deck ไปเลย จะได้ไม่ต้องเจอกันอีก negate ครับ เข้า deck ไปเลย อ่ะทีนี้เขาผ่านครับ ก็บนมือเขาน่าจะเป็นไอใบ Rescue เมื่อกี้ครับ ก็ทำให้เราได้เปรียบนะ เพราะว่าไม่มีไอหัวใจบนสนามละ ตอนนี้เข้า turn เราครับ บอกเราได้เปรียบมากๆนะ เพราะมอนเราใหญ่กว่าครับ มีออแม็กเคลียร์ได้ทุกตัว เข้า turn ครับ ก็ใช้เป็นฉลามเลย เพราะตรงนี้เราจะยังไม่เล่นเป็นกิมเน็ตนะ เพราะเกิดเราเล่นกิมเน็ตอ่ะ มันจะตีได้แค่มอนพิธีกรรมครับ เพราะงั้นไม่ดี เดี๋ยวเราเล่นตีเยอะๆดีกว่า เฮ้ย เราลงมอนครับ ใช้เอฟเฟกนะ เอฟเฟกของไอ้มอนนี่ก็เหมือนเดิม ทีบิวมันสเปรย์เพื่อนได้ ตัวนี้เราไม่ให้สเปรย์ครับ เราสเปรย์เป็นอ่าใช้เอฟเฟกกระแปงขาว negate ทำลาย เพื่อที่จะ search กระจกหรือ search มอนมาเล่นต่อก็ได้ negate ครับ แล้วก็ search กระแปงขาวครับ search ซ้ำอีกที เรียบร้อย ก็จะเอามาดีครับ Rescue Ace ตอนนี้ครับ อย่างที่บอกมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่า ตัวเก่งมันยังไม่เข้ามา เพราะงั้นปัญหาก็คือเราต้องเคลียร์ไอ้หัวจ่ายครับ ถ้าเกิดเคลียร์หัวจ่ายได้อะเขาไม่มีหัวใจอยู่บนสนามอะ ไอ้พวกเวทกับดักเขาจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ มันจะไม่ได้เก่งมากแหละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Rescue Ace นะครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตานี้ก็เริ่มหลังบ้างครับ ก็ ช่วงตอนนี้คาชาเยอะครับ ถ้าเกิดมือเลยแม็กซี่เงี้ยเราก็ปาปาไปเลย เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเป็นคาชาจริงเราก็จะมีกำไรนิดหน่อย หรือถ้าเกิดเขาหยุดเล่นนะครับ ก็จะเป็นกำไรกับเราอยู่ดี เพราะว่าถ้าบอกเขาตั้งไม่ใหญ่มากเงี้ยเราก็ยังพอสู้ได้นะ แล้วมือเราก็ กลางๆนะ มีเป็นอาบิทครับ แม็กซี่ แล้วก็เป็นวิชั่น มีพินนี่ พินนี่ขึ้นมาอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นชาโดว์ครับ ก็ปาแม็กซี่อัดไปก่อนเลย ใช้ฝ่ายครับ อันนี้ครับเขาเซตแปลว่าแม็กซี่ได้ผลนะ แปลว่า deck เขาน่าต้องเป็น deck ลำประมาณนึงแหละเขาเลยเซตแค่นี้แล้วเขาก็ผ่าน พอเข้า turn เราครับ เราก็สบายแล้ว turn จัวครับ จัวเป็นแคตตี้ครับ ก็ใส่อย่างละใบนะ ก็ขึ้นทุกมือเลย ไม่เป็นไรครับ ใช้ฉลามครับ ฉลาม search แก๊งมัน โดย search เป็นวิชั่นนะครับ เอาไว้เผื่อไว้ก่อน แล้วก็ใช้วิชั่นเลยล่ออุลาลานะ เพราะว่าถ้าเกิดวิชั่นโยนปุ๊บแล้วโดนอุลาลาเงี้ย เราก็ใช้วิชั่นเบอร์สอง แล้วค่อยใช้ชาโดว์เพื่อ search ให้มาครบคู่นะมาเล่น search เป็นตัวพิกรรมครับ ตรงนี้ไม่โดนอะไรครับ แล้วก็ไหลต่อยาวๆ search เป็นกระจกครับ กระจกเก่านะ เพราะตัวนี้เราอาจจะต้อง save life point นิดนึง เพราะว่าเรามีไอ้ vision ครับ ใช้กระจกเก่า tribute ใช้เอฟเฟกของ vision ด้วยแทนดาวทั้งหมดได้ ก็ลงฟรีนะ tribute เลย สเปรย์ครับพิธีกรรม แล้วก็ว่าต่อแล้ว ชุบครับ ชุบเสร็จปุ๊บก็ เอ็กซ์ เป็นเกียนติกครับ เกียนติกก็สเปรย์บู บูสเปรย์ search เจ็ต เจ็ตสเปรย์ครับ ตัวนี้ตั้งตีหมดเลยนะ เพราะว่าบอร์ดเราพอได้แล้วเดี๋ยวเราตีอัดเข้าไปเลยลุ้นให้เขาตายหรือเปล่า starter ครับ ใช้เลย สเปรย์เป็นแครอทครับ เต็มบอร์ดครับแล้วก็ตีนะ เวลาเขามีมอนเซตครับ เราเอาตัวใหญ่สุดตีนะ เพราะเกิดเราตัวเล็กตีเงี้ย ถ้าเกิดเจอตัวที่ป้องกันเยอะๆอาจจะไม่ได้ damage นะ เพราะงั้นเราก็ตัวใหญ่ตีน้ำเข้ามาเลยเคลียร์มอน พอเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวเล็กตีครับเหมือนเดิม ไล่ damage ครับจากเล็กสุดเลย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บก็เป็นสองครับ แล้วก็ run ต่อนะเพื่อ control board ออกเป็นเอลครับ เอลชุบ ชุบเป็นฉลามนะ search ของมาล้อเล่นต่อตาหน้า search เป็นกิมเนตครับเพราะกิมเนตเป็น one one card combo ของ deck เรานะ แล้วก็ไปต่อครับ เป็นมาเทนาน่า ทีนี้เราก็ผ่านได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีแมวแมวสเปรย์ลงไปได้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีเป็นแครอทด้วยแครอทก็ negate tribute ไอ้พวกแมวก็ได้ negate แล้วเดี๋ยวใช้เอลชุบครับ ชุบเป็นบูก็ได้ search เพื่อน ก็มีกระสุนให้แครอท negate ทีหนึ่งเทฝ่ายครับ ตัวนี้เขาเป็น deck อ่า Fossil Dig ครับ search ไดโนเสาร์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับบอร์ดเราครับ อะไรที่เขาเล่นอ่ะแล้วยังไม่เดือดร้อนเราครับ ไม่ต้อง negate นะ ตัวนี้เชครับ เป็นเอลเลย ชุบูครับ แล้วก็เป็นมาเคน่าครับ เชครับทำเป็นอวาแม็กอวตารไว้ก่อน และเป็นการเคลียร์ช่องด้วย เอาไหมครับ ช่วงนี้ใช้บริการพี่เขาบ่อยๆรวยๆนะ ไปต่อครับ ชูบู แล้วเขาก็ search ครับ search เป็นมิสเซเลเนียซอลาครับ ตัวนี้เจ้าปัญหานะ ตัวนี้เก่งมากๆครับ บอกว่าทิ้งมันจากมือใช่ทั้ง turn เนี้ยในช่วง main phase อะไดโนเสาร์ของเขาทุกตัวครับ จะไม่รับ text effect อื่นเลย แล้วก็มีเทคที่รีมูฟตัวมันแล้วก็สเปรย์ไดโนเสาร์ด้วย ตัวนี้บูครับ บู search เพื่อน search เป็นเลสเอาไว้เล่นต่อหน้านะครับเขาลงเป็นตัวไอไดโนเสาร์ตัวนี้ ถ้าเกิดการเป็น normal หรือสเปรย์ครับ สามารถทำลายไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากมือ หรือที่หงายหน้าสนามได้ เสร็จปุ๊บก็ search ครับ search พวกอะไรอะสัตว์เลื้อยคลานมังกรทะเลหรือว่าสัตว์ปีก ที่ดาวเท่ากับ หรือว่า search ยาครับปกติ deck เนี่ยเขาจะไม่ได้ search พวกนี้หรอกเขาจะไว้ search ยาครับ ยานี่ tribute ไดโนเสาร์สองตัวสเปรย์ไดโนเสาร์ใครก็ได้จาก deck เลย ตัวนี้เขาลงมาครับ ใช้เพจของแคตตี้ครับ เพื่อทำกระแบงขาวมารอในเกตก่อนนะเผื่อว่าเขาตุกติกอะไรครับได้มีสำรอง เขาก็ทำลายครับทำลายเป็นตัวไข่นกด้วยไข่นกนี่ถ้าเกิดถูกทำลายจะได้สเปรย์ดาวเสาร์สี่ดาวหรือมากกว่าจาก deck ได้ด้วย นี่ครับ search ยาครับตามสูตร แล้วก็เฟกของไข่ครับจะสเปรย์นะแล้วก็ chain ครับเป็นพินนี่ synchro สเปรย์ครับแล้วก็ synchro เลยเป็นกระแปงขาวนะ แล้วก็ไข่ครับสเปรย์สเปรย์เป็นโซอิติ้งครับตัวนี้ ถ้า normal หรือสเปรย์ครับสามารถ ส่งเลือกไดโนเสาร์หนึ่งตัวครับจาก deck เลือกได้ว่าจะเอาขึ้นมือจะโม่ลงจะส่งลงหลุม แต่ขึ้นมือนะครับเป็นแจ๊เล็กครับตัวนี้บอกถ้าเกิดโดนรีมูฟจะได้สเปรย์กลับมาได้ ก็เอาไว้ combo กับไอยานี่แหละ ยาที่มันรีมูฟไดโนเสาร์นะ ก็จะได้มอนฟรีๆหนึ่งตัว ว่าต่อครับเทคสองครับ ชี้ไดโนเสาร์หนึ่งตัวที่สี่ดาวหรือต่ำกว่า ทำลายทิ้งครับทำลายเสร็จปุ๊บสเปรย์ไดโนเสาร์หนึ่งตัวจากหลุมขึ้นมาได้สเปรย์ไม่ไข่ครับ แล้วก็มีเป็นคุริคาระด้วยนะ ก็ ถือว่าโชคดีมั้งที่เราไม่ได้เล่นมอนอะไรมากมายแม้แต่สวยได้นะ เพราะเกิดเรารีบใช้แครอทในเกตเนี่ย ก็คุริคาระก็จะสี่พันห้าเลยใหญ่มากๆ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรามีออแม็กนะเอาแม็กถ้าเกิดชนกันยังไงเราก็ชนะ ตรงนี้เขาใช้ยาแล้วครับ รีมูฟดาวเสาร์หนึ่งตัว และก็มอนหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์สเปรย์ไดโนเสาร์เลเวลเจ็ดหรือมากกว่าจาก deck ได้ ตรงนี้ครับเราใช้กระแปงขาวครับใน gauge เพราะถ้าเกิดออกเป็นพวกตัวหัวหน้าเขาเงี้ยอาจจะลำบากได้นะ ก็ตัดทิ้งเลย ตรงนี้เขาโยนเป็นมิสเซเนียสลัดครับ ที่ว่าโยนเพื่อที่จะ ทำให้ไดโนเสาร์ไม่รับเทคนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับเพราะเรา negate ไอยานะ ไม่ negate เอฟเฟกมอน ตัวนี้เขาใช้มิสเซเนียครับไอเทคที่ว่าเนี่ยครับส่งลงหลุมใช่แล้วก็ negate negate เสร็จปุ๊บก็เตะกับ deck negate ครับ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันถึงไม่เข้า deck แต่ก็ช่างมันครับไม่น่ามีความหมายเลยละ กระแปงขาวครับ negate ยา แล้วก็เอฟเฟกของไอเนี่ยครับได้เล็กที่บอกครับถ้าเกิดโดนรีมูฟจะได้ชุบขึ้นมาได้ แล้วก็ chain ต่อด้วยกระแปงขาวครับตกหลุม search มอนหรือเวทพิธีกรรม รีโซครับ search เป็นเนโคนะเพราะตรงนี้เผื่อเขาเผื่อเขาเคลียร์บอร์ดเราได้เงี้ยเราจะได้มีเนโคคู่กับตัวพิธีกรรมครับเพื่อเคลียร์มอนของเขาตัวที่เหลือแล้วเหลือรอดนะ ก็ save save ไว้ก่อนครับสองสามชั้นเผื่อไว้ เอฟเฟกของมิเซเนียครับรีมูฟมันแล้วก็สเปรย์ รีมูฟไดโนเสาร์ครับกี่ตัวก็ได้นะ เสร็จปุ๊บสเปรย์มอนที่ดาวเท่ากันนั้น ก็คือถ้าเกิดรีมูฟมันตัวเดียวครับ ก็สเปรย์หนึ่งดาวได้ ก็เอาเป็นไอมอนนี่ ตรงนี้ลิงก์สี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมเขาถึงไม่ลิงก์ห้าเพราะถ้าเกิดลิงก์ห้าอาจจะได้เปรียบกว่าหรือเปล่า ออกเป็นอโพลูซ่าครับอโพลูซ่านี่ก็วุ่นวายนะ เขาก็ค่อนข้าง มีเทคนิคประมาณนึงแหละ เพราะถ้าเกิดเป็นคู่เนี่ยครับจะฆ่าออแม็กได้นะ battle เลยครับ ก็ใช้คุริคาระครับ ตีออแม็ก แล้วพอออแม็กครับ กดเทคจะเพิ่มพลังอ่ะ เขาก็ใช้เป็นอโพลูซ่าครับ negate พอ negate ปุ๊บ เอฟเฟกของเมกไอออแม็กครับ ก็จะเพิ่มพลังไม่ได้นะ ก็จะตายคู่ครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ ที่ว่าเรา ไม่ได้ใช้เอฟเฟกของแครอทครับ เพราะเกิดคูริคาระสี่พันห้าครับ ตัวนี้เราจะตายฟรีเลยนะ ก็ตายคู่ครับ เอฟเฟกต์ออแม็กถ้าเกิดหลุดบอร์ด จะได้ดีการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบเข้า deck ตัวนี้เขามีอโพลูซ่าครับ ก็ negate ซ้ำได้อีกทีหนึ่ง ก็ออแม็กครับจะไม่ได้เลยเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับเขาเสียของเยอะมากนะ เพื่อเคลียร์ออแม็กเรา ก็ตี ไอแครอททิ้งไปก็ช่างมันครับ เพราะเราเตรียมของแก้ไว้แล้วครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้กรณีเลวร้ายที่สุดที่เขาเคลียร์บอร์ดเราได้ เราก็จะยังมีเนโคมิลเลอร์ครับคู่กับตัวพิธีกรรมเพื่อเคลียร์ตัวที่เหลือรอของเขาได้นะ เข้าเถอะครับ จั่วมาซ้ำอีกตัวนะเฮ้ยเราก็ใช้เนโคมิลเลอร์เลย ทีวิวทิ้งครับ แล้วก็ลงเป็นพิธีกรรม เฮ้ยลากเขาเหลือ สามพัน พอดีนะ เราจะตีเลยก็ได้แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับ เพราะปกติ ในเกมเนี่ย ถ้าเกิดฝ่ายข้ามเห็นว่าเขาโดนตีตายแน่ๆ ส่วนใหญ่จะยอมแพ้นะ แต่ถ้าเกิดเขายังอยู่แปลว่าเขาต้องมีท่าอะไรบางอย่าง เอฟเฟกครับ ชุบหนึ่งตัว ชุบฉลามครับมาช่วยตีนะ search search เป็น Shadow แล้วก็ Shadow ครับ ทิ้ง search ตัวนี้กระจกเก่า อ๋อ ลืมใช้เอฟเฟกกระจกเก่าดีเข้าไปนะ แต่ว่าใช้ดีไม่ได้เพราะไม่มีมอน ก็ช่างมันครับ ลงเป็นเลสไปช่วยเลย ก็เดี๋ยวตีอัดเข้าไปก็น่าจะตายแหละ นี่ครับ damage เดียว ถ้าเข้าแล้วตายก็เอาตัวใหญ่ตีเลย ประหยัดเวลาเขาด้วย ก็เข้าเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเจอคนที่แบบว่าเล่นพวก deck ประหลาดๆแล้วก็เล่นท่าประหลาดๆก็ค่อนข้างอันตรายนะ เราต้องแบบคิดเผื่อไว้สักช็อตสองช็อตครับ เพราะเราเป็น deck control นะ เราก็ต้องเล่นประมาณนี้แหละ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck สอง deck นะครับก็